ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ตัวมื้อวันที่ 13
โอ้ ก็คิดว่าแต่วันเสาร์ซั่นแหล้ว บ่คิดใส่วันพระ คิดว่าวันเสาร์ซั่นแหล้ว
อากาศดีแต่เช้านะอุดนะ อากาศดียามเช้า
มากินเนาะก็กินเด็กน้อยก็ได้
ย่างกลับไปกลับมาหลายๆรอบ
มีฝนแล้วก็หนาวบัดนี้ วันที่ 14
อ๋อ สิตกอีกเด้จั่งใด
เออมันว่าตก
วะสิตก
เพิ่นสิมากับฝนบัดนี้มันสิลงไปใต้ของฝน
อืม
เขาบอกภาคใต้ระวังน้ำท่วมอีกอยู่
อืม
ปีนี้ฝน มาหลายอยู่
ฝนดี ฝนดีปีนี้
อืม ได้ทุกปี
ฝนดี ทั้งท่วมก็โอ้แต่สงสารเขา
มองท่วมว่าท่วมเอากระดอกกระเดียเนาะ
ท่วม คักท่วมแน่ สิเฮ็ดจั่งใด
ถ้าไปมันก็มุนเข้าไปคือเก่าแมวหมา ตำหิน ออกแล้วก็กัดตะไคร่เนี่ย
อา อืม
เว้ยหมามันจะเข้า เอาขี้ดินมาใส่อีก
อืม
โอ้ย
อืม
ปวดเอว เอามาใส่ใส่ละนี่ โอ้ยอึดลึกแผ่นนั้นคนที่ขนวนอยู่ในจ้างผู้ใดมาเฮ็ดให้
อืมขน เทบ่ยากคนขนเนี่ยเราดิ
เออ
กูแล้วก็สิขนซอย
เอาพวกนี้มองเงินพอขึ้นนั่นลุกฝนตกมาแช่ปันหยังเกินน้ำมันหง ลุก แม่ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ โลกไปอยู่นี่แหละโลก โลกคนเดียว โอ้ยคนไป
มันเป็นหมวกคนเดียวแหละ คนมาใส่หมวกกันน็อกดอกบางนี้ใส่หมวกกันน็อกกัน นี่มือเดียวก็เลยถือเขาขึ้นเข้าบ้าน เอาเอิ้นหาทั้งวันนี้ คันอียุ่นยางผ่านมานี่ก็สิฝากมันไปมันบ่เห็น
อีแม่มาวันพระ ตัวมือวันที่13ว่าซั่นโอ้
กูก็คิดว่าจะวันเสาร์ซั่นแหล้วบ่คิดใจวันพระคิดว่าวันเสาร์ซั่นแหล้ววันที่ 13วันเสาร์ว่าซั่น
เออ แต่ว่าวันเสาร์
ก็ว่าวันเสาร์วันเสาร์ซั่นแหล้ว ก็เจ็บมาเรื่อยเลยก่อน
บ่แม่นบักกะโทก เขาเอิ้นอิหยัง
จ้ะ ไอ้หยังน่ะมันเจ็บมา มันมายายจุ่มกินดีดีซั่นน่ะ ยายจุ่มเพิ่นก็ไปแล้วติเหรอซั่นเนาะมีแต่กูลวกไปจังหันให้แม่ยายจุ่มแล้ว
ไอ้คอกคอกคอก
โอ้อาจารย์ ม่อนครับ โอ้เป็นยังไงครับสุขภาพร่างกาย
เกิดพออยู่
โอ้ดีครับดีครับ ดีแล้วดีแล้ว
ก็เป็นกระพัก
ปนผักในบ้านเฮาเนาะ
เอาเขาลงก่อน
อาหารธรรมชาติ บุญรักษา ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
อ่าสาธุครับผม
แต่มันถูกหมาบ่ใกล้เที่ยเนาะ
โอ้หมาเพิ่นมีแต่ตัว
ไปปวดที่ มา
ถ้าเพิ่นยังเกิดบ่ตายก็เก้า จุดออกสุดท้าย
อืม อืม
ในมันอยู่ไสพ่อมึงมีในอยู่ติ
แต่ว่าหน่วยนึงนั่งหน่วยนึงหน่วยเหลือให้นั่ง
อันนี้มาให้กูจักในเลยเด้อกูจะไปเน็บถิ่มไว้เบิ่งมันสิเป็นบ่
ร้อย หมูจักไปมัน ก็ปลูกอยู่
เออ
มีน้ำหด
มาน่ะบอกร้อยอยากได้ก็
แต่ว่างามงามจังได๋ได้มีแต่หญ้า
อืม
ดินนามันก็เป็นจังซี่ตัวมันก็มีแต่หญ้าตัวดินนา
ดินท้องหน้านะ ท้องหน้า